ครับ ความผิดฐาน ฉ้อโกงประชาชนนะฮะ หรือความผิดฐานฉ้อโกง การจะเป็นความผิดฐาน ฉ้อโกงประชาชนได้ต้องเริ่มจากเป็นความผิดฐานฉ้อโกงก่อน ความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 เขาบอกว่าผู้ใดโดยทุจริต หลอกลวงผู้อื่น ด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ นะครับ ก็คือต้องโกหกหลอกลวง แสดงข้อความอันเป็นเท็จ นะครับหรือมิฉะนั้นก็ต้องปกปิดข้อความจริงที่ควรบอกให้แจ้ง และโดยการหลอกลวงดังกล่าวนั้น ได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่3ก็จะครบองค์ประกอบความผิด ฉะนั้นแล้ว ความผิดฐานฉ้อโกง หลักการง่ายๆ ก็คือ มีผู้กล่าว โกหก กับเรา แล้วหลอกเรา ให้ได้ไปจากทรัพย์สินของเรา จึงจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกง มีการยืนยันข้อเท็จจริงในปัจจุบันให้ผิดไปจากความเป็นจริง จึงจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกง และต้องได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้ถูกหลอกลวง นะครับ และการกระทำเนี้ยจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนก็ต่อเมื่อ ไปหลอกลวงคนทุกคนเลย หลายๆคนคือคนทั่วไปไม่เฉพาะเจาะจง นะฮะก็จะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน นะครับ ก็หมายความว่า เราได้ไปหลอกลวงต่อบุคคลสาธารณะว่างั้นเถอะจึงจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน นะครับ แต่ถ้าเราหลอกลวง เป็นรายคนไป คนที่1คนที่2คนที่3จนถึงคนที่10หรือคนที่100มันก็ไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชน นะมันต้องแยกอีกทีหนึ่งฉ้อโกงประชาชนกับฉ้อโกงทั่วไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะอธิบายก่อนเอาให้ผิดฐานฉ้อโกงให้เข้าใจกันก่อน เพราะดูจากข่าวแล้วเนี่ย นะครับ ผมดูแล้วมันไม่มีความผิดฐานฉ้อโกง ไม่น่าจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกง การที่ ข่าวเขาออกมาเรื่องผู้หญิงหลอกให้รัก ให้ไปดาวมอเตอร์ไซค์ให้ หลอกคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4นะหลอกเป็นแฟนเป็นอะไรก็แล้วแต่คือหลอกให้รักอ่ะ พอรักเขาแล้วอะไรเขาแล้วเป็นแฟนเขาแล้วอ่ะ ก็ดาวน์รถให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาผ่อนเอง อย่างเนี้ย ดาวน์รถให้หน่อยเดี๋ยวเขาผ่อนเองแต่เขาไม่ผ่อน อันเนี้ยเป็นความผิดฐานฉ้อโกงหรือยัง นะครับ โดยหลักเกณฑ์ของกฎหมายแล้วผมมองว่ายังไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกง เหตุผลเพราะอะไร การที่เขาหลอกให้ไปดาวน์รถเนี่ย เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงในปัจจุบันให้ผิดไปจากความเป็นจริงยัง มีการหลอกเกิดขึ้นหรือยัง มีการดาวเกิดขึ้นหรือยัง มีแล้ว มีการบอกว่าจะผ่อนเกิดขึ้นหรือยัง มีแล้ว และการบอกว่าจะผ่อนเนี่ย เขาจะผ่อนเมื่อไหร่ นู่นอีก1เดือน อีก1เดือน 1เดือนข้างหน้าอีก30วัน และถ้าอีก30วันแล้วเขาผ่อนล่ะ อย่างนี้ก็ไม่ผิดฐานฉ้อโกงเหรอ แล้วถ้าจะเอาความผิดก็ต้องรออีก1เดือนเหรอ ถึงจะเอาผิดเขาได้ รอดูก่อนว่าเขาผ่อนหรือไม่ผ่อน ไม่มีครับ กฎหมายไม่มีกำหนดไว้แบบนี้ ถ้าผิดก็ต้องผิดตั้งแต่ต้น ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิด ถ้าครบองค์ประกอบความผิดได้กระทำความผิดสำเร็จ ดูวันที่ออกรถ ถ้าวันที่ออกรถตรงนั้นน่ะ ผิดหรือยัง คุณจับเขาได้ไหม คุณดำเนินคดีกับเขาได้ไหม ใช่ไหม เช่นน้องเขาเอาละสวยน่ารักอะไรก็แล้วแต่ มาหาเราเราชอบ เราบอกอ้าว เราชอบคนเนี้ย เรารักอ่ะ เราชอบของเราอ่ะ เราก็ดาวน์รถให้ น้องไม่ผ่อนเองนะ ชื่อพี่อ่ะ น้องผ่อนเอา เราก็ไปผ่อนให้อะไรให้ ปรากฏว่าวันนั้นอ่ะ สมมตินะ สมมติคุณพิสูจน์ได้เลยเขาหลอกเรา คุณก็จับเขาดำเนินคดีวันนั้นเลย หรืออีก3วันต่อมา หรืออีก7วันต่อมาก็ได้ ถามว่าเขาผิดฉ้อโกงไหม คุณรู้ได้ไงว่าเขาจะไม่ผ่อน คุณรู้ได้ไงอีก30วันเขาจะไม่จ่าย เนี่ยเขาหลอกผมหลอกว่าเขาจะผ่อนเองแต่เขาจะไม่ผ่อน ความผิดสำเร็จแล้ว ผมไปแจ้งความเลยได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมครับ ไม่ได้นะฮะ ความผิดมันต้องสำเร็จณขณะนั้น ณขณะหลอกถึงจะเรียกว่าหลอก ยืนยันข้อเท็จจริงในปัจจุบันให้ผิดไปจากความเป็นจริง แต่น้องเขายืนยันข้อเท็จจริงในอนาคตว่าเขาจะผ่อน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การกระทำของเขาอ่ะมันไม่ครบองค์ประกอบความผิด มันต้องยืนยันข้อเท็จจริงในปัจจุบันให้ผิดไปจากความเป็นจริง มันจึงไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกง ผมไม่เห็นด้วยฮะการตั้งข้อหาแบบนี้ แต่กรณีต่อมา เขาเอารถคันนั้นไปขายไปโอนไปจำหน่ายจ่ายโอน ผิดฉ้อโกงไหมทีนี้ ก็ไม่ผิดอีก ใช่ไหมครับมันจะผิดได้ไงก็ถ้าผิดมันก็ผิดแต่แรก ผิดแต่แรกเลยผิดตั้งแต่วันรับรถเลยไม่ได้ผิดวันขาย นะฮะไม่ผิดฉ้อโกง เห็นข่าวแล้วผมก็ มันไม่ใช่อ่ะ ในความเห็นผมนะ ผมสู้ใจขาดอ่ะอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่กรณี ที่เขาเอารถไปขาย นะรถอยู่ในความครอบครองของเขาโดยชายซึ่งหลงรักเขาให้เขาไปใช้มอบการครอบครองให้เขาแล้วเขาเอาไปอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเบียดบังทรัพย์ของบุคคลอื่นโดยทุจริต นะเป็นความผิดฐานยักยอก ก็ว่ากันไปตามหลักเกณฑ์ นะฮะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไปทะเลกันใหญ่ หลงกันไปใหญ่ไปกันไปเรื่อยหลักกฎหมายที่เราจะยึดถือที่จะไว้ใช้มันก็ ใช่ไหมเราก็งงอะสิ ก็ใช้กันไม่ถูกอะทีเนี้ย ไม่รู้อะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอผิดยักยอกตรงนั้นได้รับมอบการครอบครองแล้วยักยอกแล้วเอาไปเงี้ยคนซื้อไว้ก็รับเป็นรับของโจรไปอ่ะอันนี้เข้าหลักเกณฑ์ละ นะครับ นะประเด็นแรกความผิดฐานฉ้อโกงก็ไม่เข้า ประเด็นที่สองไอ้ที่จะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนก็ยิ่งไม่เข้าใหญ่ นะครับ เพราะว่าความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนน่ะ มันต้องหลอกลวงลักษณะเป็นการทั่วไป ไม่ใช่ไปหลอกลวงเจาะจงคนหนึ่งคนใดให้คนนั้นหลงรักคนนี้ไม่หลงรักอะไรต่างๆนะฮะมันต้องลักษณะอย่างนั้นมันถึงจะเป็นฉ้อโกงประชาชน แล้วไม่ได้นับจำนวนด้วยว่า1คน2คน3คนจึงจะเป็นฉ้อโกงประชาชน10คนถึงจะเป็นฉ้อโกงประชาชนคนเดียวก็เป็นฉ้อโกงประชาชนได้ถ้ามันครบองค์ประกอบ คนละอย่างเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงอยากจะแหมอึดอัดก็อยากจะพูดซะหน่อยว่ามันไม่ใช่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ในการฉ้อโกง หลอกให้รัก นะแล้วไปออกรถ นะแล้ว หลังจากนั้นเอารถไปขาย ก็ผิดยักยอกไปอะไรไปว่านไปแต่ไม่ผิดฐานฉ้อโกงนะเพราะองค์ประกอบอย่างที่บอกเขาไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงในปัจจุบันให้ผิดไปจากความเป็นจริงเขายืนยันว่าเขาจะเป็นคนผ่อนให้ นะและเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงในอนาคตซึ่งอนาคตเขาจะผ่อนหรือไม่เรายังไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงมันจึงเป็นไปไม่ได้ นะครับประมาณนี้ครับ ครับผมสวัสดีครับ